ครับผม วันนี้ก็เบิ่งเบิ่งต้นมะมะหุ่งไง เป็นมะหุ่งผู้ เป็นปลูกปกครองปลูกไว้ตั้งจากต้นมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดต้น เจ็ดต้นเป็นต้นผู้ต้นหนึ่งเนี่ย เออ ต้นผู้ต้นหนึ่ง สิมาลอง ลองเฮ็ดให้มันเป็นหน่วยมันจะเป็นบ่เนี่ย เพราะว่าเห็น หลายๆคลิปหลายๆนั่นแล้ววะ นี่เห็นปะหน่วยหน่วยมัน มีแต่หน่วยใหญ่ๆนะเห็นไหม เห็นไหม หน่วยมีแต่หน่วยใหญ่ๆ ที่ไหนมา บัดนี้ สิมาลองเฮ็ดต้นนี้เออต้นนี้ต้นนี้เนี่ย ให้มันเป็นหน่วยเบิ่งคือเขาว่ามันสิเป็นบ่เนี่ย มาลองมึงดู มันสิลองมึงดูมันติเป็นบ่ คือเขาว่าอยู่บ่ เห็นแต่ในคลิปเขาว่า เนี่ย สิลองนี่ ไม่นี่ สิลองตอกๆเบิ่งว่ามันสิเป็นบ่ ลองลองเด้อ ถ้าเป็นก็แสดงว่าสิได้กินหน่วยต้นนี้ล่ะ ตอกเข้าไปเลย กองดักใส่กล้องบ่วะ เออ เนี่ย พูด เนี่ยลองเบิ่ง ตายบ่มึงบ่าเนี่ย คันบ่ยันคันยันตายก็เฝ้าเป็นหน่วยเด้อ เนี่ย เห็นบ่ ตายบ่เนี่ยลองเบิ่ง นั่น สุดยอดบาทนะ รีบเป็นหน่วยนะ อย่าพอตายล่ะ ลองเบิ่ง ตายเป็นตายโลดคันสิตายก็ได้คันสิได้ลูกก็เป้าเป็น สิได้กินหมากกินหน่วย